สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ผมวันนี้มาสรุปแบบเร็วๆนะครับ เพราะว่าทาง Games Workshop ครับปล่อย status ทั้งหมดของ Tyranid มาแล้ว มาทุกอย่างนะ ยกเว้นแต้มยังไม่บอกครับผมแต้มอัปเดตอีกทีหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดเราจะรีวิวทุกตัวละครของ Tyranid เนี่ยน่าจะนานเกินไปเราเลยคิดว่าเฮ้ยเอางี้แล้วกันเดี๋ยวเราทำรายการช่วงใหม่คือรีวิวยูนิต ตอนแรกเอาแค่ Epic Hero ก่อน Epic Hero ครบค่อยไปรีวิวเป็นรายตัวอีกทีนึงนะฮะก็ Tyranid มาแล้วเราเคยรีวิวตัว Swarmlord ไปตั้งแต่ตอนที่เขา spoil มาแรกๆวันนี้ครับขอรีวิวเป็น Old One Eye แล้วกัน คลิปนี้จะไม่ยาวมากนะครับ เน้นการ spoil ให้จบให้ครบให้เคลียร์ แล้วก็จะได้ไปหลายๆตัวใน 1 สัปดาห์ผมอ่ะเริ่มเลยครับ Old One Eye นะครับเป็นตัวละครสายบู๊ระยะประชิดครับผม จุดเด่นคือตีใกล้โคตรแรงครับ แล้วไม่มีตีไกลถูกของมันแหละ ตัวนี้ครับ ถ้า strike เนี่ยตี 6 ครั้ง strength 14 damage D6 บวก1และมี AP -3ครับผมแปลว่าถ้าไม่ Invul Save เจอ Old One Eye พุ่งเข้าใส่ครับ รถถังระเบิดหมด ถ้า 2 ครับ Sweep ตีกว่านะผม เอาไว้เคลียร์พวกตัวเล็กๆ หรือ Terminator ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันตีทั้งหมด 12 ครั้ง ด้วย strength 6 AP -1 แต่ damage แค่ 1 การตีกวาดของ Old One Eye เนี่ยเหมาะกับหน่วยที่ศัตรูอะที่เป็นหน่วยเล็กๆ มีไม่กี่ตัว ถ้าแบบเป็นฝูงใหญ่ๆเนี่ย Old One Eye ก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับ เพราะว่าตีแค่ 12 ครั้งเอง แล้วก็ damage แค่ 1 ด้วย แพ้พวกฝูงครับ Old One Eye ตัวนี้เนี่ย ความสามารถครับ Feel No Pain 5บวกเป็นจุดที่เด่นมาก เพราะว่า Feel No Pain สามารถปัด Mortal Wound ได้ ในขณะที่ Invul Save เนี่ยเจอ Mortal Wound แล้วทะลุนะครับ ถัดมาครับ Ability ครับ Alpha Leader เมื่อ Old One Eye นำ unit ไหนก็ตาม ทุกครั้งที่ unit นั้นทำการทุกโมเดลใน unit นั้นทำการโจมตี สามารถ reroll hit roll ได้ อันนี้คือโคตรดีเพราะ Old One Eye เนี่ยนำทัพ Carnifex 2 ตัวครับผม คุณนำตัวเดียวก็ได้แต่คุณต้องใส่2ถึงจะคุ้ม ถ้าเกิดคุณอยากเล่น Old One Eye คุณคิดไว้เลยว่าคุณกำลังเล่น Tyranid สายก็อดซิลล่าครับ เน้นตัวใหญ่เน้นตัวโหดๆ3ตัวแล้ววิ่งฝ่าเข้าไปเลยครับ แล้วก็ความสามารถของตัวของ Carnifex เนี่ยมัน support Old One Eye ด้วย ยังไงเดี๋ยวว่ากันนะฮะ ถัดมาครับ Unstoppable Monster เป็นท่าของ Old One Eye ครับผม เริ่ม Command Phase ของใครก็ตาม ทอย D3 ออกเท่าไหร่ ฟื้นเลือดเท่านั้นครับ แปลว่าแม้ Old One Eye จะ wound แค่ 9 ก็ตาม แต่ถ้าเกิดได้ไอ้เจ้า Unstoppable Monster เนี่ย ทอยฮิวได้เรื่อยๆครับผมก็แปลว่ามันอาจจะอึดโคตรๆเลยก็เป็นได้ ดังนั้นถ้าเกิดคุณเจอ Old One Eye ในฝ่ายศัตรูฆ่ามันให้ตายนะครับ อย่าเก็บมันไว้ไม่งั้นมันฟื้นเลือดได้เรื่อยๆครับผม โอเค ถัดมาครับไปดูที่ Carnifex กันต่อครับ Carnifex เป็น unit ของ Tyranid นะครับ ตัวนี้เนี่ยเด่นเรื่องของการโจมตีอย่าง รุนแรงแล้วก็มีปริมาณการยิงที่ค่อนข้างเยอะครับผม คือตอนนั้นมันไม่แรงมาก แต่มันยิงเยอะไง เช่น เอาท่าไหนดีอะ Stranglethorn Cannon ครับ เป็น blast 36 นิ้วนะฮะ D6 บวก1ครับผม ก็ยิงสูงสุด 7 นัด Strength 7 Terminator กระทั่ง Death Guard ก็เข้านะฮะ AP -1 damage 2คือค่อนข้างดีเลยทีเดียวอะ แต่ข้อเสียของ Carnifex คือว่า Ballistic Skill ครับ 4 บวกหมดเลย ความแม่นต่ำมาก ดังนั้นคุณจึงต้องใช้ความสามารถของ Old One Eye เนี่ยในการ support Carnifex ให้ยิงแม่นขึ้นครับผม เพราะว่าเราสามารถ reroll hit roll ได้ อ่ะ แล้วไอ้เจ้า Carnifex เนี่ย รอซับจาก Old One Eye อย่างเดียวไหมคำตอบคือไม่ครับผม มันสามารถใช้ Withering Assault ได้ด้วย Withering Assault คือถ้าเกิดคุณเอา Carnifex 2 ตัว เพราะ unit หนึ่งใส่ Carnifex ที่ 2 ตัวถูกป่ะ แล้วให้ Old One Eye เป็น leader ปุ๊บ ปรากฏว่ามีการยิง Carnifex เกิดขึ้น แล้วมีการเสีย wound แม้แต่ wound เดียวนะครับ เราสามารถทำให้ทั้ง unit เนี่ย เคลื่อนที่ไปยังศัตรูที่ใกล้ที่สุดได้ โดยระยะก็คือเต่าที่ 6 บวกกับอีก 2 ครับผม เช่นศัตรูยิงมาแล้ว Carnifex เลือดลดลงไป 1 อ่ะ Withering Assault ครับ ทอยออก 6 บวก 2 เป็น 8 เคลื่อนที่ 8 นิ้วครับผม แปลว่าเขาไม่สามารถยิงเรามั่วซั่วได้ ยิงเสร็จปุ๊บ เราอาจจะวิ่งปูดไปกับศัตรูเลยก็เป็นได้ครับผมดังนั้นเนี่ย Carnifex ก็เลย support Old One Eye นะครับ เพราะ Old One Eye เนี่ยเด่นตรงการตีประชิด แต่ Carnifex เนี่ยต้องการ reroll to hit ของ Old One Eye ด้วยแปลว่าเสริมกันดีฮะ เป็นหนึ่งในหน่วยที่คิดว่าน่าสนใจทีเดียว เพราะว่าถ้าเกิดคุณเล่น 3 ตัวคือ Old One Eye 1 ตัว Carnifex 2 ตัวเนี่ย ผลที่ได้คือคุณจะได้กองทัพก็อดซิลล่าครับ 3 ตัววิ่งไป ถ้าใครชอบเล่น Tyranid แบบทัพตัวละครไม่เยอะเน้นตัวใหญ่ อันนี้คือหนึ่งในกองกำลังที่น่าสนใจนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วกับการรีวิว Epic Hero ของ Tyranid ครับ Old One Eye วันพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ตัวต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ brother